เสียงแมวบ้านใครร้อง ดูบรรยากาศ ปทุมธานี คลองหนึ่งคลองหลวง ไม่รู้จะตกไหมน่ะ ดูบรรยากาศ อึมครึม เมียว ถ้าจะตกก็ ไม่ต้องหนักนะจ๊ะ ขอให้ตกเบาๆ อย่าตกจนท่วม ส่งกำลังใจให้ ผู้ ประสบอุทกภัย เชียงราย ขอให้ทุกคนปลอดภัย มันมาได้มันก็ไปได้ก็ผ่านไปได้ สู้ๆกันนะทุกคน